สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 กันยายน 2568 นะครับ
เปิดแอปขึ้นมา เปิดแอปขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
มาดูสถานการณ์ของ set นะครับในวันนี้นั้นบวกไป 4.70 จุดนะครับราคาอยู่ที่ 1,270.81 จุดนะครับ ก็รายงานว่าท่านทักษิณนะครับก็ติดคุก 1 ปีนะครับหลังจากที่กลับมาเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็มาฟังคำตัดสิน คำพิพากษาของศาลนะครับศาลก็เลยจำคุก 1 ปีนะครับ ก็เข้าไปที่เรือนจำเรียบร้อยนะครับส่วนตลาด MAI ก็ลบอยู่ 1.1 จุด 1.10 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 252.32 จุดนะครับเป็นสีแดง แต่ว่า set นั้นก็ยังคงบวกนะครับซึ่งการเข้าคุกของคุณทักษิณก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันนะครับ แต่ว่านะครับเราจะไปเก็งกำไรกันต่อกับ Top Impact Gainer นะครับ ใน 5 ตัวแรกนะครับในวันนี้นะครับยังคงเป็นเดลต้านะครับ ที่มีผลต่อตลาดนะครับแล้วก็ฉุด set ขึ้นมานะครับ แม้ว่าเขาจะบวกเพียง 1.50 บาทหรือ 1.50 สตางค์ก็ตามนะครับ โดยนะครับวันนี้เดลต้าอยู่ที่ 144.50 สตางค์นะครับบวกไป 1.50 บาท 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 43% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 35% นะครับแต่ว่า1 วีคที่ผ่านมาลบไป 1.76% นะครับ แล้วก็มี PE อยู่ที่ 98.10 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 0.32% นะครับ แล้วก็มี EPS ที่ 0.81 สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.46 สตางค์ต่อหุ้น นี่คือตัวแรกเดลต้านะครับไปดูจังหวะของเดลต้านะครับ ราคายังคงมีโอกาส sideway นะครับหลังจากที่ย่อลงมานะครับ ในเมื่อวานย่อลงมาอย่างชัดเจนรุนแรงนะครับ วันนี้ราคาก็จะค่อยๆ sideway up กลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ดูจากแนวโน้มแล้วนะครับราคายังคงอาจจะ sideway ไปทางด้านข้างต่อเพราะอะไรครับ ดูจากเครื่องมือหรือ indicator นะครับมี volume เข้าเล็กน้อยนะครับ มี volume ออกนะครับเป็นสีแดงนะครับที่ 6.92 million ส่วน MACD Sideway Down นะครับ อยู่ต่ำกว่าเส้น Signal แล้วก็อยู่เหนือเส้น Zero นะครับ เป็นจังหวะบอกว่า Sideway ออกด้านข้างนะครับแล้วก็ RSI Sideway Up ขึ้นมานะครับอยู่ที่ 50 พอดีนะครับอยู่ที่ 50 จุดพอดีนะครับสำหรับ เดลต้าก็ถือว่า ราคายังคงจะค่อยๆ sideway ไปทางด้านข้างเพื่อจะมาชนกรอบ ด้านล่างของตัว Linear Regression แล้วก็จะเกิดสัญญาณ Bollinger Band บวกกับ Linear Regression ซึ่งเมื่อเจอสัญญาณนี้ราคาจะกระโดดพุ่งกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับเพราะนั้น ดูเหมือนว่าจะต้องรออีกประมาณสัก2 week อย่างน้อยนะครับ ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับเดลต้าแต่ว่าราคายังคงขึ้นขึ้นลงลง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ถัดมาก็คือปตท.นะครับวันนี้ตลาดโลกก็บวกขึ้นไปสีเขียวนะครับ สำหรับปตท.นั้นก็บวกตามขึ้นมาราคาบวกขึ้นไป 0.50 สตางค์นะครับ โดยล่าสุดราคามาอยู่ที่ 32.25 บาทนั่นเองนะครับ3เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 6.61% นะครับ แล้วก็1เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 0.78% 1 วีคล่าสุดก็บวกไป 2.38% นะครับ ส่วน PE อยู่ที่ 12.76 นะครับแล้วก็มี yield อยู่ที่ 6.67% แล้วก็มี EPS ก็บวกอยู่ 1.657 สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็เคยมีการปันผลที่ 1.30 สตางค์สำหรับตัวปตท.ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับกราฟก็บอกว่าโอ้ราคากำลังดีกลับขึ้นไป แล้วมีโอกาสที่ทำกำไรขึ้นไปที่จุดสูงสุดของกรอบ linear regression นะครับ ตอนนี้ราคาแนวรับที่ 32.525 นะครับ ดูจากราคา ของค่าน้ำมันก็มีโอกาสที่จะบวกขึ้นไป แม้ว่าระดับของราคาน้ำมันโลกนั้นก็อยู่ที่ เป็นสีเขียวนะครับเดี๋ยวไปดูราคาน้ำมันโลก ราคาน้ำมันโลกตอนนี้นะครับสำหรับตัว ราคาน้ำมันโลก WTI นะครับอยู่ที่ 62.67 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับแล้วก็ Brent Spot อยู่ที่ 66.45 นะครับ ก็รอจังหวะที่จะ ดีกลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงทรงๆตัวนะครับสำหรับตัวปตท.นะครับ ฉะนั้นก็ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ มาที่ตัวที่ 3 เขาก็คือ GULF นะครับ GULF วันนี้บวกขึ้นไป 0.75 สตางค์นะครับแล้วก็อยู่ที่ราคา46 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 5.75% นะครับแล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 3% 1 วีคล่าสุดลบไป 1% นะครับ PE ที่ 84.6 เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ ยิวไม่มีนะก็การปันผลไม่มีแต่ว่ามี EPS บวกอยู่ 0.38 38 สตางค์ต่อหุ้นนะครับนี่คือ GULF นะครับไปดูจังหวะของ GULF ว่าจะเก็งกำไรยังไงก็ดีดกลับขึ้นมาตอนนี้ก็คือ ราคาก็รอที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ โดยดูจากแนวโน้มแล้วหลังจากที่ราคาร่วงลงมาอย่างรุนแรงของเมื่อวานนะครับ แต่ว่าวันนี้มีสิทธิ์บวกขึ้นมานะครับ ก็ราคา ไปดูจังหวะของ indicator หลายๆตัวก็ยังเป็นจังหวะขาออกหรือขาลงนั่นเองนะครับ มี volume เป็น มี volume ขายสัดส่วนใหญ่ที่22.66 million นะครับ 22.66 million แล้วก็ MACD Sideway ไปทางด้านข้างนะครับยืนบนเส้น zero เส้น Signal นะครับ แล้วก็ RSI Sideway up ขึ้นไปเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 47 ก็คือยังไม่ถึงจังหวะขาขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นราคาอาจจะต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะ sideway up ขึ้นไปแล้วก็ไปชนแนวต้านเส้น200วันนะครับ อาจจะกลับไปที่50 บาท 50.77 อีกประมาณสัก 1 เดือนหรือ3 week ต่อไปนะครับสำหรับตัว GULF นะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ มาที่ตัวที่ 4 ก็คือ AOT นะครับ AOT วันนี้นะครับราคาก็บวกขึ้นไป 0.75 บาทหรือ 0.75 สตางค์นะครับราคามาอยู่ที่ 38.50 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 16% นะครับ18% นะครับขออภัย ส่วน 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 3% นะครับ1 week ที่ผ่านมาก็บวกมา 6% นะครับ PE อยู่ที่ 29.10 เท่านะครับแล้วก็มี yield ที่ 2.09% มี EPS ที่ราคา 1 บาทถ้วนนะครับแล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.79 สตางค์นี่คือ AOT นะครับ ไปดูจังหวะของ AOT นะครับราคายังคง sideway up ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะ sideway ต่อไปโดยตอนนี้แนวรับที่ 38.50 นะครับ ต่อไปราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ สูงสุดของกรอบ Indication หรืออาจจะไปทดสอบแนวต้านสำคัญ ที่200วันณราคา 43.98 บาทนั่นเองนะครับ วันนี้นั้นมี volume เป็น volume ออกเสียส่วนใหญ่นะครับ มี volume อยู่ที่ 9.47 million ส่วน MACD ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไป ยืนอยู่ในแนวระนาบของเส้น zero แล้วก็เส้นสัญญาณนะครับอาจอยู่เหนือเส้นสัญญาณนิดนิดหน่อยนะครับ ส่วนการพุ่งขึ้นไปของ RSI ก็พุ่งขึ้นไปที่ 56 นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็ยังคงถือเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านจะ cut loss ก็ต้อง cut loss ที่เส้น Bollinger Band ด้านล่างนะครับ ที่ราคาประมาณสัก 35 บาทนะครับ อันนี้ก็คือการวางแผนในกลยุทธ์ของ AOT นะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็ยกให้เป็นของ True นะครับ True วันนี้ก็บวกขึ้นมา 0.30 สตางค์นะครับ ราคากลับมาอยู่ที่ 11.60 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ เขาก็ลบไป 14%นะครับ แต่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 7%นะครับ แล้วก็ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ติดลบไป 0.56% นะครับ 65%นะครับ PE อะไรก็ไม่มีนะครับ แต่ว่ามี EPS หรือกำไรสุทธิบวกอยู่ 0.11 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟของ True นะครับ ราคากำลังดีดกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่เส้น200วันนะครับ ตอนนี้ราคาไม่สามารถทะลุผ่านได้นะครับกำลังต่อสู้กันอยู่นะครับ ว่าถ้าสามารถทะลุผ่านไปได้ราคาจะ sideway ขึ้นไปต่อนะครับ ก็จะ sideway ขึ้นมาทะลุมาทำกำไรที่จุดสูงสุดนะประมาณ 12 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ราคาเริ่มแนวรับอยู่ที่ 11.60 บาทนะครับ เราก็ดู indicator สามารถช่วยได้หรือเปล่านะครับ มี volume เพียงเล็กน้อยเป็น volume ออกส่วนใหญ่อยู่ที่ 40.54 แล้วก็ MACD ก็ sideway ถึง sideway up ไปด้านข้างยืนต่ำกว่าเส้น Signal แต่ว่ายืนสูงกว่าเส้น zero นะครับ ส่วน RSI ก็ sideway ออกด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไป ราคาอยู่ที่ 55.59 ก็ถือว่า ยังคงค่อยๆทำกำไรต่อไปนะครับท่านนักลงทุนก็ ยังคง เก็งกำไรต่อไปนะครับ เพราะว่าราคาจะพยายามต่อสู้ให้ผ่านพ้นเส้นแนวต้าน2และวันพุ่งขึ้นไปให้ได้นะครับ เป็นแนวโน้มสลับวันนี้นะครับ นี่คือ True นะครับล่าสุดซึ่ง ค่อยๆเก็งกำไรหรือทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็ถือลุ้นกันต่อไปนะครับ นี่ก็คือแนวโน้มนะครับ 5 อันดับ แต่ว่าจะให้ข้อคิดไว้อีกอย่างหนึ่งว่าในช่วงเวลานี้นั้นนะครับคนละครึ่งกำลังกลับมานะครับ เมื่อคนละครึ่งกลับมาก็จะเป็นแนวโน้มของหุ้นนะครับที่เป็นขึ้นต้นด้วย CP หรือเป็นหุ้นของลูกหลานของท่าน เจ้าสัวนะครับ จะมี CPF CP Extra CPO แล้วก็ หลายๆอย่างนะครับ ก็จะเป็น CPN CPF นะครับ ก็ให้ท่านลองไปพิจารณาดูนะครับในตอนนี้นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่ากำลังจะค่อยๆค่อยๆ sideway กลับขึ้นมา แม้ว่าจะ ยังไม่ได้อยู่ใน Top Impact Gainer นะครับ มันอาจไปอยู่ในของ ตัวที่เขาเก็งกำไรล่วงหน้านะครับ อย่างเช่น Most Active Volume อย่างเช่น Most Active Value นะครับ ก็ไปติดตามกัน แล้วก็ไปดูในช่วงจังหวะระยะเวลานั้น ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เข้าเก็งกำไรกันได้นะครับ ถ้าท่านอยากจะได้กำไรในช่วงนี้นะครับ ก็ ท่านนักลงทุนช่วยกรุณานะครับ พิจารณา วางธุรกิจ วางกลยุทธ์ในการที่จะทำธุรกิจ ราคาในหุ้นนี้ด้วย ฝากสะกิดเตือนใจท่านนักลงทุนไว้นะครับ ฝากกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe นะครับ ติดตามกันเอาไว้นะครับ ก็กราบขอบคุณอย่างยิ่ง แล้วก็ ขอบคุณที่ท่านนะครับเข้ามาสมัครสมาชิก เราก็จะได้ แนะนำหุ้นที่เราสามารถแนะนำได้ใน ที่อยู่ใน โฟลเดอร์เฉพาะสมาชิกนะครับ ก็ให้ท่านนักลงทุนติดตามกันเอาไว้ด้วย ด้วยความเคารพและ เข้าอยากให้ท่านเข้าถึงข้อมูลนะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ มีสิ่งส่วนหนึ่งส่วนใดเราก็จะนำมาบอกเตือนใจให้กับท่านได้วางแผนและวางกลยุทธ์ได้ถูกต้อง ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.